บสวัสดีพ่อบิ๊กไม่นี่ไม่ใช่ครับอันนี้เรียกพี่ครับ
เออ
แล้ววันนี้อะอยากรู้ว่ามาเจอกันรู้สึกยังไงบ้างน้องมาแต่รู้สึกยังไงบ้างเจอกับผู้ใหญ่
ก็รู้สึกดีใจครับผมก็จะได้ขึ้นร้องเพลงโตเกียวกับพี่บิ๊กครับ
เออคงหมดจากพอ้โตเกียวรู้ไปดูยังไปเปิดดูโตเกียวหรือยังเป็นยังไง
โอ
ยังครับ
อืมรู้แต่เป็นวงดนตรีใช่ไหม
ใช
อื่ ม
อยากจะอยากร้องเพลงอะไร
อยากร้องเพลงอะไรในในในบนเวทีโตเกียว
อ๋อบุญบุญหัวและเท้าแล้วก็เพลงอะไรนะเพลงเป็ดสัมภเวสีครับ
โอ
ฮะ
้
อะไรนะเป็นเปรตออกก่อน
ทำไมอ่ะ ทำไม
เพลงอะไร
ก็เพราะว่า
ไม่ถามถามพี่บิ๊กก่อนเคยเคยได้ยินเพลงนี้ไหม
เคยได้ยินเพลงนี้ไหมครับ
เพลงเป็ด
ครับ
เปรตสัมภเวสีจริงๆมันก็เป็นลูกทุ่งเหมือนกันเป็นเพลง
เสร็จ
หล่อ
ของแม่ของ
แรกที่เขาฟัง
อันเดียวกันป้า
หล่อ
เป็นหมอลำหมอลำเลย
ของแม่เรา
มันร้องว่าไงนะ
นั่นผู้ใดมันเฮ็ดไม่เคิดเคินไป
อ๋อ
เอออันเดียวกัน
นั่นมันตายที่กลายเป็นสัมภเวส
อ๋อ เพลงลำไพ
ี
เออแม่ลำไ
อ่
อ๋อมัน
พ
า
ผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ห้องไห้
เออ
อ่าไหนร้องตามดิ
ยันมันตายที่กลายเป็นสัมภเวส
เออ
ี
อ๋อเพลงเพลงเปรต
ใช่เพลงเปรต
ครับ
อ่าไหนบอกบอกก่อนบอกพี่บิ๊กก่อนว่าทำไมชอบเพลงนี้
ก็คนที่ทำไม่ดีต้องไปตกนรกเป็นเปรตครับ
อืม
มองบิ๊กแบบนั้นทำไม
<laughs>
มอบมอบให้ใครเป็นพิเศษไหมครับ
คือโอเคก็ตั้งใจฟังเขากำลังกำลังฟังว่าหมายว่าคำว่าไงกำลังฟังอยู่อ๋อเพลงเปรตแม่รำไพแสงทอง
ชื่อ
อ่า
อ่
ชื่อเต็ม
ใช่ใช่ใช่
า
ชื่อเต็มของเพลงเปรตคือเปรตสัมภเวสีจริงๆ
ครับ
อ่
อืม
อ่า
เออชื่อเต็มอันนั้นคือ
า
ก็คือเขาเขาเขา
ชื่อเต็ม
ใช่
หมายความว่าลูกใครแบบตีแม่ด่าแม่อย่างเงี้ยจะตัวโลกเถียงแม่อะไรอย่างนี้
ใช่
ใช
นั่นคือเป็น่ความหมายของเพลงนี้
ใช่
ครับ
อืม
อืม
เป็นไงบ้างแม่เรามาเจอกับเราอยู่ดีเราก็ได้มาโคจรแบบงงๆเนาะ
มันเป็นแรงดึงดูดเนาะ
มันมันมันเป็นโลกเหวี่ยงเขาเรียกว่าโลกเหวี่ยง
เหวี่ยงใช่
อันนี้เบี่ยงจริงๆ
อันนี้เหวี่ยงแรงอยู่เหวี่ยงแรงอยู่
เหวี่ยงแรงดังเติ้ง คือโลกเหวี่ยงไม่ใช่ไม่ใช่เหวี่ยงแบบเอ๊ะนี่นะ
ปุ๊บเลย
มันเป็นยังไง
คือโลกแบบโลกแบบหนึ่งสองสามตึ้งเหวี่ยงแบบ
อ้าวเราทำไม ไม่หลบสิ
คือโลกเหวี่ยงแบบเหวี่ยงเกือบแรงแต่ว่าก็ดี
กลับ
แต่
ดี
มาได้
จริงๆแล้วดีนะสำหรับแบบว่า ส่วนใหญ่อะเฟิร์นก็เคยเจอแบบนี้นะสุดท้ายแล้วก็เป็นมิตรกันทุกคน
อืม
น้อง
เป็น
มิจฉาชีพ
น่า
กัลยาณมิตร
อืม
รัก
ที่ดี
รอรอมาตอนร้องเพลงเป็ดครับ
มิจฉาชีพ
อืม จริงๆแล้วมันอันนี้เขาอาจจะไม่รู้ว่าที่เรารู้จักกันเพราะอะไรใช่ไหมไม่น่าจะไม่โอเคงั้นเราก็พูดแต่เรื่องอันนี้เนาะ
ไม่รู้ไม่รู้ อ่าได้
พูดแต่เรื่องดี
ไม่แต่คือพูดพูดได้คือเขาเป็นคนค่อนข้างกลั่นกรองแต่ว่าคือคือต้องบอกว่าเด็กอย่างเงี้ยหรือมาแตวอ่ะเขาจะไม่รู้ว่า
ใช่
เออทางโลกเรื่องเกลียดเป็นเกลียดคนไม่เป็นเด็กอย่างเขาจะเกลียดคนไม่เป็นอยู่แล้วเขาจะ
อืม อ๋อ
สวัสดีครับ
เพียวมาก
เขาจะบวกอย่าง
อืม
เขาจะบวกอย่างเดียว
เดียวพลังงานบวกอย่างเดียวสดใส
ถ้าภาษาอีสาน
ใช่
ๆเราเราก็บวกนะ
ใช่ เราก็บวก
พร้อมบวกตลอดเวลาเหมือนกัน
สดสดเราบวกมาเลย
ถ้าภาษาอีสาน
แล้วไหนบวกทุกวันโตเกียวมิวสิกอ่ะ
ภาษาอีสานว่าสร้างคนบ่เป็นคนแบบนี้สร้างคนบ่เป็นพี่น้องคือคือเกลียดใครไม่เป็น
อ่าใช่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะอ่ะมาแตวพูดตามพี่
อืม
เอ่อ
เมื่อกี้อะพูดว่าอะไร
คนอีสาน
คนอีสาน
เขาว่า
คนอีสานเขาว่า
คนแบบนี้
คนแบบนี้
สร้างคนบ่เป็น
สร้างคนบอกเป็น
อ่า
อืม
สร้างคนแบบเป็นแปลว่าอะไรเกลียดคนไม่เป็น
เกลียดคนไม่เป็นครับ
ใช่
เออมาแตวเกลียดคนเป็นไหมล่ะ
ไม่เป็นเลย
อ่า เพิ่น
เออ
เออน่าน่าอยู่ด้วยจัง
มูจักรู้จัก รู้จักโกรธรู้จักโมโหแต่ว่าไม่ไม่เกลียดใช่ถูกไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
อืม เพื่อนอารมณ์ดีที่มือเนี่ยอารมณ์ดีดี
เอ อยิ้มทั้ง
ครับ
ยิ้มตลอดเลย
ตลอดทั้ง ถ้า
ตั้งแต่น้องมาน้องน่ารักมากน้องดีเหรอบอกเลย
มี มีมีแฟนกับเป็นโสดอันไหนดีคะ
เพราะว่าผมเป็นโสดเนี่ยผมไปไหนผมอยู่กับแม่ผมไปไหนผมจะได้ขึ้นรถเมล์ผมสบาย
เออ
เออ
เขาชอบขึ้นรถเมล์
พี่บิ๊กพี่บิ๊กโสดนะพี่บิ๊กโสดนะ
อ๋อ
ครับ
มีอะไรมีอะไรมีอะไรแนะนำไหม
ดีไหมดีไหม แนะนำหน่อย
ถ้าพี่บิ๊กถ้าพี่บิ๊กโสดอ่ะพี่บิ๊กอยู่กับแม่พี่บิ๊กไม่ต้องมีแฟนหรอกครับ
อื
เอ
มีแฟนแล้วทำไม
ม
มันทุกข์ครับ
อ
แล้วมันเจ็บด้วย
ไม่วางแล้ว
ออนอันนี้เขาแนะนำมาไงเราเป็นรุ่นน้องเราต้องฟังนะ
เออ
จะบอกให้นางถาม
เออ
เออ
น้องมีพลังบวกในชีวิตเยอะมากขอบคุณ
อื ม
มันทุกข์นะครับ
ครับ
มันถูก
พี่บิ๊ก
เออมันทุกข์นะ
โสดนะ
เออ
แม่เฟิร์นแม่เฟิร์นมีแฟนนะคะแม่เฟิร์นมีแฟน
แม่ก็รู้
ไม่ต้องมีหรอกครับ เพราะว่าถ้ามีเดี๋ยวก็ทุกข์เหมือนทุกข์แล้วก็ร้องไห้นะ
อ๋อ
เขากำลังจะพูดว่าอะไรทุกข์เหมือนใคร
ทุกข์เหมือนมาแตว
เอ
เอ
อ๋อ
อ
ดีนะเรายังไม่เลือกใคร
อ
มาแตวน่ารักมาแตวขอบคุณครับ
อ่ะข้างบนนั้นก็มีคอมเมนต์นะอันนั้นก็เป็นคอมเมนต์นะจังกองอืม
เอออ่านนู้นนู่นเนี่ยอ่านนู้นก็ได้หมดเห็นไหมไม่
อืม
น้อง
เห็นบ่เห็นหงบ่
เห็นไหม
เห็นเห็นว่าเห็น
<laughs> โอ้ลืม
พี่แตวหล่อมาก
จะแค่หลงโง่แล้วกับเรา
เฮ้ยเห็นเหรอ
น้องมาแตวร้องเพลงให้ฟังของเพลงของพี่เบิร์ด
อ่ามีของพี่เบิร์ดอ่า
เออเอออยากอยากอยากฟังอยากฟัง
เมื่อไหร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก
มองได้ไหมเออ
เรากับข้ามไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย แต่พอเธอห่างหายไปคิดจะลืมยังไม่ได้เลยทำไมต้องเธอ
แล้วหันมาทางนี้
ไม่เข้าใจ
เออ คีย์ได้เลยนะตรงคีย์
แม่แม่
เก่งจังเลย
แม่ผมตกงานแล้วนะ คือผมเน้นพูด
ถ้าถ้าถ้าเพลงร้องเพลงจีบพี่บิ๊กร้องเพลงอะไรดีจีบพี่บิ๊ก
ไม่
จีบเหรอ
หน้าตาอย่างเงี้ยต้องใช้เพลงอะไรจีบ
เออต้องสัก
เออ
เพลงเพลงอะไร
เพลง
จีบเหรอครับ
สัมภเวสี
เออ
แม่แม่มันมัน
มันผู้ใดที่ให้แม่
<laughs>
แม่จะมาร้องเพลงสังเวเซียแต่ค่อยได้ไง
น่ารัก
อ่ะเราร้องเพลงจีบพี่บิ๊ก
จีบเหรอครับ
เออ
หน้าตาวานนี้ต้องใช้เพลงอะไรครับ
เออต้องใช้เพลงอะไร
ลักษณะวานเนี้ย
เออ
จีบ จีบเพลงเลยนะ
เออร้องเพลงอะไรที่เหมาะกับพี่บิ๊กเออ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
ชอบกระจีบเลยชอบกระจีบเลยเต้
ไม่เอาดิไม่เอาพี่เล็กดิเอาเพลงอื่น
เออ
เลิศว่ะ
เอาเพลงอื่นเพลงอื่นก็ได้
เพลงตรงอะไรเพลงจีบคือจีบไปเลย
เออที่เหมาะที่เหมาะกับพี่ที่เหมาะกับพี่พี่พี่บิ๊กอ่ะ
พูดจีบ
พี่บิ๊กเหรอ
เออ
อ่า
ไม่งอนตอนนี้จะงอนตอนไหนไม่เวียงคนนี้จะเวียงที่ใคร
เออ
จริงๆนะรู้ว่าเยอะว่าชักเหนื่อยใจแต่อยู่มันไว้เหอะนะกับเธอเท่านั้นไม่ใช่กับทุกคนเธอต้องมีเหตุผลก็ทนไม่หันนะ
เออ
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 ไม่เคยน่ารักใช่อ่ะใจร้ายดีบ้าแต่รักนะหรือยัง
ฟ้าบอกข่อยบ่เคยฟังข่อยบ่เคยฟัง
รอด
บอกเลย
ข่อยบ่เคยฟังเพลงนี้